YouTube เหรอ
จะลง YouTube
ลง YouTube
ลง YouTube
ไม่เอาดีกว่า
สวัสดีครับผมไม่เอาดีกว่า <laughs> ตรงนี้คือ สวัสดีครับประโยชน์ผลสุขสวัสดีครับ วิดีโอนี้ทำขึ้น มาเพื่อ เมื่อได้มาเที่ยวที่พระธาตุภูเพ็กนะฮะพวกเราได้มาเที่ยวพระธาตุภูเพ็กกัน ฮะเนื่องจากที่จะทำวิดีโอเพราะว่าการไลฟ์สดของเราภาพไม่คมชัดนะครับคลื่นอินเทอร์เน็ต ไม่ดีเท่าไหร่ ตอนนี้ผมจะให้ดูที่บ่อน้ำฮะบ่อน้ำบนภูเพ็กฮะจะมี2บ่อฮะบ่อนี้น้ำใสมาก ก็มีพระพุทธรูปตรงนี้ด้วยฮะ วันนี้ก็เด็กๆนั่งชมวิวกันอยู่คิดว่าจะไปถึงดวงดาวเมื่อไหร่ <laughs> เด็กๆ โอเคฮะตอนนี้เราก็จะดูพระธาตุกัน ผมจะทำ วิดีโอนี้สัก5นาทีถึง10นาทีนะครับนานสุดโอเคแล้วก็ผมจะถ่ายทำพระธาตุเลยฮะ ก็เริ่มต้นที่ทางขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะรูป ก็ หลังคาก็จะผุพังหมดแล้วฮะก็จะมีแต่พระธาตุ ฮะมีผุพังหมดแล้วฮะ นี่เลย นี่ ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่ฮะก็มีนกยุงเสียงนกยุงนะร้องจัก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  ฮะผมจะถ่ายวิดีโอให้แล้วผมจะขึ้นไปถ่ายวิดีโออีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ถอดรองเท้า ตอนนี้ก็ถ่ายทำวิดีโอได้ <coughs> 4 นาทีแล้ว เมื่อกี้เสียงจะเงียบไปหนึ่ง เพราะว่าผมขึ้นไปข้างบนนะฮะ ก็บางทีก็ไม่อยากใช้ จะไม่ใช้คำพูดบนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ จะให้ดูเป็นภาพกันนะฮะ ตอนนี้มาต่อเลยนะฮะ วิดีโอนี้ตั้งไว้อยู่ที่สัก มีข้อห้ามด้วยนะฮะ นี่มีข้อห้ามด้วยนะฮะ ให้ขึ้นที่ขึ้นมาที่นี่ ผมจะเดินไปหานกยุง ฮะ เดินไปหานกยุง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนกยุง นกยุงอาจจะกลัวเราฮะ สวัสดีครับนกยุงฮะ เขาก็จะกระพือปีกฮะ นี่ฮะ นี่เขากำลังอยู่เป็นคู่ครับ
ไหน มีกี่ตัว
สอง
ถ่ายเอา
ได้ภาพไหม
นกยูงมันเป็นสีนั้นบ่
ใช่เขาจะพือสีออกไปเขาจะ นี่หางต้องยาวกว่านี้นี่หางเขาสั้นตัวเล็ก
ไหน นกยูง
ก็ดึงซูมกล้อง คลิกนี้ก็ซูม จะมีที่กิ๊ก ดึงเข้ามา ตอนนี้พวกนักเขาท่านนักท่องเที่ยวทั้งหลายก็กำลังชมนกยุงกันนะตอนนี้ นกยุงก็ ยืนบน ที่นั่ง
ยุงใหญ่เลยเดินไปแล้วนกยูงใหญ่ เดี๋ยวมันกัดคอนะ
อันนี้ตรงนี้ก็จะมีกุฏิแล้วก็จะมี พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ราบแล้วก็ขึ้นต้นปกคลุมด้วยต้นไม้ นี่คือภาพมุมไกลฮะ จุดที่สะดุดใจที่สุดคือความเงียบฮะความเงียบบน เนินที่อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับบ่อน้ำ มีต้นมะขาม มีกุฏิอยู่สองหลังนะครับข้างบน ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นมาก็ลองขึ้นมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบ พระธาตุแต่ว่าก็จะไม่เหมือนเขาพนมรุ้งนะฮะอาจจะแตกต่างนะเพราะว่าต้นไม้เขาจะเยอะ ในที่บริเวณลานกว้าง ประมาณนู้นนะฮะ วิดีโอนี้ก็จะไปสิ้นสุดตรงที่ชมวิวนะฮะ และผมก็ มากราบนมัสการ พระพุทธรูปฮะที่อยู่ข้างบนฮะสยบมารฮะ วิดีโอนี้ก็ทำขึ้นบน YouTube ในการมาท่องเที่ยวของผมนะฮะผมก็จะทำเป็นวิดีโอ YouTube ไว้5นาที10นาทีเพื่อให้ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูอยากไปเที่ยวที่ตรงนู้นตรงนี้ ครับได้เห็นสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่เคยไปจะได้ตัดสินใจในการว่า เรา จะไปเที่ยวที่ไหนวางแผนไว้อย่างไรนะฮะ ขอ10นาทีฮะผมก็จะโหลดลง YouTube ให้นะฮะ ก็มีคนที่เดินมาเยอะเหมือนกันนะฮะ
เป็นจักโลแล้ว ครับจักโล
ลงเลยเหรอ
ไหวเมื่อยยัง
ถ่ายรูปก่อนไหม
25
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
กราฟอีก25บอก
โอ้แลนมาจากไหน
บันบัว
โอ้ แลนมาจากวัดบ่
สวัสดีสวัสดีคุณตาหรือยังลูก สวัสดีครับ ตาแล้วคุณตาจะเป็นลมไหม นิ่งอะไรมากมาย
ไม่เลยจะเป็นลม
แลนปานใดพุ่งกับบรถเด้อเป็นอย่างโอ้ยพุ่งมันไป ป้องไว้ขนาด
ยายขึ้นจะบอกขึ้นมาหน่อย ไป หายเหนื่อยยังไปถ่ายรูปแล้วกัน
ครับ ก็ขอขอบพระคุณนะฮะกับวิดีโอนี้ก็จบตรงนี้ฮะผมจะไม่ถ่ายรูปลงบันไดฮะไม่ดูแค่ข้างบนแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ